นี่คือมือสป,ปสิงก้มกราบสป,ปสิงล้วนสิโรราเป็นคุณหนูคุณหนูฟื้นแล้วคุณหนู คุณหนูในคุณพลังอาฆาตในสุสานร,ร่วมตัวกันฉันหลับไปกว่าร้อยปีเมื่อตื่นขึ้นมาผู้ที่เห็นโชมแท้ฉันในวันนั้นจะถูกพรากอายุไข100่ร้อยปีขอบคุณคุณหนูที่เตือนอายุเยอะแล้วไม่ต้องคุกเขา่าตอนพบกันวันนั้นในอายุแค่ยี่สิบไม่คิดว่าจะตื่นอีกที นายจะชราขนาดนี้เหตุใดนายต้องทนเฝ้าสุสารเดียวดายร้อยปีเพื่อรอฉันตื่นขึ้นมาในวันที่ชีวิตใกล้ดับสิ้นการได้เห็นคุณหนูอีกครั้งผมนั้นรู้สึกเป็นเกียรติยิ่งก็ได้นายมีน้ำใจมากถ้าเช่นนั้นอยู่กับฉันอีกร้อยปี ขอบคุณคุณหนูที่ประทานอายุทายาศิตรกุลเทวกรราชสินอัศาวะและขันทายอยู่ที่ไหนคุณหนูร้อยปีก่อนคนคุ้มครองทั้งสี่ตระกูลพวกเขาให้สัญญาว่าจะส่งทายาทที่เก่งที่สุดมารับใช้คุณหนูเพื่อตอบแทนบุญคุณแต่รอจนตอนนี้ก็ยังไม่พบใครเลยเวลาผ่านมาร้อยปีหากพวกเขายังไม่ทำตามคำนั้น เกรงว่าสีตระกูลจะประเชิญภัยใหญ่ทั้งสีตระกูลคงไม่รู้ความจริงยังคิดว่าคุณหนูแค่ต้องการคนมาคอยรับใช้พวกเขาไม่กล้าผิดสัญญาต้องมีเหตุจำเป็นตามฉันไปตระกูลเทวกร นีจ่จดหมายฉบับนี้มาจากไหนหนึ่งร้อยปีก่อนเทรกรให้คำมั่นกับคุณหนูว่าจะส่งทายาทที่เด่นที่สุดไปยังเขาม,มนตราเป็นคนรับใช้ตอนนี้ถึงกำหนดแล้วคุณหนูจะทวงสัญญาคืออะไรนะตระกูลเทวกรต้องเปิดประตูทุกคนสวมชุดดำคุกเข่ารอในถงหยัดต้อนรับคุณหนูเวลาเทียงพอ ใช้ยาต่ออายุฝืนอยู่มาเป็นสิบปีทนทุกข์อยู่กับโรคไม่ยอมจากไปสักทีเช้าวันนี้ท่านก็สิ้นลมหายใจในอายุหนึ่งรอยี่สิบปีพ่อขอให้พ่อไปดีในท่านสงบหนท่านมีเรื่องอะไรผมเฝ้าหน้าประตูเมื่อครูแล้วจดหมายฉบับนี้ปักอยู่บนหน้าประโตเฉย นจดหมายบอกว่าร้อยปีก่อนท่านรับปากว่าจะส่งทายาทที่เก่งที่สุดของเทวกรไปยังเขามนตราเป็นคนรับใช้ของคุณหนูผู้หนึ่งเที่ยงวันนี้เธอจะมาตระกูลเทวกรเพื่อทวงคําสัญญาหลายปีก่อนปุ่ก็เคยพูดจริงว่าฉันคือทายาทดนที่สุดรอวันที่ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยส่งให้คุณหนูจางเธอตระกูลของเราไม่ถึงวาสนานั้น ถูกครับถึงแม้ผมจะป่วยแต่ก็ไม่ขัดกับการรับใช้เพราะฉันป่วยเสมอเลยไม่ถูกส่งไปผมคิดว่าการรับใช้เป็นเพียงข้ออ้างของปู่จริงๆปู่คงอยากให้ผมไปเป็นชายบำเรอให้กับหญิงชราวัยห้าสิบกว่าบางอาจวัดขลุชายที่ดีที่สุดของเราจะให้เป็นคนรับใช้ของผู้หญิงที่ไม่รู้ที่มาได้อย่างไร,รอีกอย่างาพูด ตอนที่พ่อยังอยู่ไม่เคยบอกท่านเรื่องนี้เลยท่านไม่เคยบอกว่าจะส่งวัดให้ใครเดี๋ยวก่อนนด้บอกว่าจะส่งวัดไปที่ไหนนะเขามนตราเขามนตราเหรอเนี่ยเขามนตราเหรอแต่ฉันเคยได้ยินนะก่อนที่คุณท่านจะล้มป่วยทุกวันที่เจ็ดกรกฎาคมทุกปีท่านจะนำของกำนันไปที่เขามนตราหรือว่า คุณหนูผู้มีอำนาจนั่นอาศัยอยู่ที่เขามนตราคุณหนูเหรอใช่คุณท่านเคยบอกว่าที่ส่ตระกูลรุ่งเรืองมาร้อยปีเพราะคุณหนูพูดนั้นคำจุนเอาไว้ถูกต้องเรื่องที่พ่อเสียใจที่สุดก็คือไม่ได้พบคุณหนูเลยตอนนี้ท่านจากไปแล้วและท่านเองก็ไม่แน่ใจว่าคำสัญญาที่จะส่งเสรััด์เป็นคนรับใช้จริงไหมคุณท่านรักวัดที่สุด ที่อย่ไม่เข้าไปคอยรับใช้ไข่ก็ได้ไงฉันว่า,าคนสนจดหมายนี้ต้องเป็นพวกโกหกแน่ดหมายนี้ต้องเป็นพวกโกหกแน่เฮ้ยแม่ทำามาในาน้ำคุณหนูไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ห้ามปฏิเสธไม่ให้เข้าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วรีบเปิดประตูบ้านครับคนที่ยังไม่รู้ตัวจริงคุณก็ยังปุกป้องขนาดนี้ แทมว่าจะไปเป็นคนรับใช้ให้ผู้หญิงได้อย่างไงช่วงนี้ผู้ว่าดนเย็นชาใส่ฉันหรือว่าเขามีผู้คอื่นอยู่ข้างนอกอย่ามายุ่งกับฉันจะได้ <c oughs> ไหมคุณท่านตายแล้วคุณแบกสมบัติได้แต่ตอนสำคัญแบบนี้กลับพาผู้หญิงเก้าตระกูลทวากรคิดทำอะไรอะ คุณเข้ามาได้ยังไงถ้าฉันอยากเข้ามาพระกูลเทวกรสสำหรับฉันก็เหมือนดินแดนไร้คนเด็กขนาดนี้แต่งตัวหรูหราไม่เหมือนเพิ่งลงมาจากเขาเลยกลับเหมือนเด็กที่เสียเลี้ยงอย่างดีในเมืองอย่ามายุ่งกับฉันจะ <c oughs> ได้ไหม <c oughs> คุณหนูอะไรชูที่เลี้ยงไว้นอกบ้านมากกว่าถ้าคนที่ปู่พูดถึงหน้าแบบนี้ให้ฉันเป็นชายบำเรอก,ก็ได้อยู่อุทุคิดอะไรอยู่เนี่ยเอยเอ้ยหนาวจังเอ้ยทำไมฉันคุกเขา เ,เข้าออกเทวกรเหมือนดินแดนไร้คนพอสบตากับเธอกลัหวาดกลัวและใจสัน่นหรือว่าเธอคือคุณหนูที่พ่อบอกว่าเมีอายุไม่รู้กี่ปีแล้วจริงๆโดนกระตันอยู่แต่คุณท่านถ้าเป็นชูหรือเปล่าลองเดี๋ยวก็รู้แล้วโดนดูสิไม่มีมารยาทแม้แต่น้อย วันนี้เป็นงานศพคุณท่านเธอเป็นเพียงแขกนั่งที่มีจุดทูบสักดอกให้คุณหนูจุดทูบให้เขาตระกูลเทวกรรับไหวเลยนายมแม้แต่ทูบก,ก็ไม่ให้นางตัวดีนี่จุดมีหน้าทำไมปกป้องเธอที่แท้เพราะอยากใช้ชื่อคุณหนูเปิดทางให้ชูขคงมาตอนพ่อยังหนุ่มเคยรับคุณหนูคนหนึ่งเป็นเจ้านายแต่ร้อยปีมานี้คุณหนูคนนี้กลับหายตัวไป เทวกรไม่มีใครเคยเห็นลืมหรือไงในห้องทำงานคุณท่านซ่อนภาพไว้หนึ่งภาพในภาพนั้นว่าหน้าคุณหนูไว้ถ้าเธอไม่ใช่คุณหนูไม่รู้จะทนรับผลตามมาของการแอบอ้างได้ไหมทีรกรสอนพวกเธอพูดกับฉันแบบนี้เหรอเราแค่อยากยืนยันในตัวตนของคน แปอวภาพวาดจากห้องทำงานมาครับทำไมต้องยุ่งยากนะปลุกเขาแล้วถามก็รู้แล้ว <c oughs> ฉันหลับไปตั้งร้อยปีนายฝืนยื้อชีวิตเพื่อเจอฉันทำไมช่างเธอ ฉันจะให้นายพบฉันอีกครั้งถือว่าเติมเต็มสายใยนายบ่าวเดี๋ยวก่อนตอนคุณท่านยังอยู่ถูกทรมานมาหลายปีไม่ยอมตายตอนนี้สิ้นอย่างสงบก็น่ายินดีแล้วถ้ายังไม่เห็นภาพวาดยืนยันตัวคุณผมก็ไม่มีวันให้คุณมารบกวนคุณท่านได้ยังเสแสร้งอีกใช้ชื่อคุณหนูพาช่อคนนี้เข้าบ้านเปิดเผยฝันไปเถอะ เราภาพวาดมาก่อนฉันจะดูว่าเธอจะตายยังไงเพื่อวุโิสตระกูลคงลืมบางอย่างแล้วเธอบอกว่าเป็นประมุขคุณท่านทีรกรแต่เท่าที่รู้คุณหนูมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ถ้าอะไรก็ได้แล้วเธอล่ะตั้งแต่เข้ามาปิดหน้าด้วยผ้าคลุมเธอนนะเป็นตัวปลอมมากกว่าค คุณหนูทำอะไรพวกคุณไม่มีสิทธิ์ตําหนิยังเสด็จแซงอีกกลางวันยังขุมหน้าถ้าไม่ใช่ปลอมตัวก็โดนทำเสียโฉมทุกท่านไม่ว่ากรณีไหนเธอก็ไม่ใช่คุณหนูถ้าคุณหนูเสียโฉมจริงฉันจะมีโอกาสจากชายบําเรอเป็นแฟนตัวจริงไหม <c oughs> เฮ้ยเฮ้ยใครอะเฮ้ยจับจัง นาฉันทำไมสบยร้อนแบบนี้เอ่อนายท่านคุณนายพูดถูกคุณหนูมีพลังท้ามือสรัพสัส์ก้มกราบสัพสิ่งสิโลราบเธอไม่มีวันเสียโฉมจริงด้วยกล้าหลอกผมได้ยังไง <c oughs> โ,โมโหตาแก่เทวกรสอนพวกคุณมายังไงถึงคิดไม่เป็นกล้าพูดไร้มารยาใส่คุณหนูพิมพ์ นี่พวกคุณไม่กลัวเขาตายตาไม่หลับเลยฉันว่าพวกเธอใกล้าตายย่างแกล้งโง่อีกเสียดายที่วันนี้มีภาพวาดชูลับๆอย่างเธอไม่รอดแน่ถ้าไม่ทำผิดไว้กลางวันเสกแสกจะคลุ่มหน้าทำไมพลังอาฆาตในสุสานรวมตัวกันฉันหลับไปกว่าร้อยปีเมื่อตื่นขึ้นมาผู้ที่เห็นโชมแท้ชันวันนั้นจะถูกพรากอายุไขร้อยปี <c oughs> ฉันว่าแล้วทำไมเพิ่งโผล่มาตอนนี้พ่อคุณท่านสิ้นก็โผล่มาเป็นชูไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคิดจะบินเข้าตระกูลใหญ่จะเป็นหงก็ว่าไปแต่อยากจะให้ลูกชายฉันเป็นคนรับใช้เธอไม่ดูตัวเองเลยเป็นอะไรไป <c oughs> ไม่ต้องทำเป็นห่วงฉันผูวดดนตอนนี้ยืนยันแล้วว่าเธอไม่ใช่คุณหนูจะไม่รีบไล่เธอ,อ,อจากตระกูลอีกนายท่านกุนายภาพวาดมาแล้ว เอามานี่ในภาพนี้คือโฉมหน้าที่แท้จริงของคุณหนูคุณจะเป็นตัวจริงไหมแค่มองก็รู้แล้ว <c oughs> ในท่านคุณหนูในภาพ รูปร่างหน้าตาก็คล้ายเธออยู่จริงด้วยดูท่าทางกับรูปพันุ์ก็คล้ายคนนี้มากเลยแต่พอเธอมาก็คลุมหน้าด้วยผ้าแบบนี้เราเองก็มองไม่ชัดเลยก็เลยยืนยันไม่ได้ว่าใช่คนหนูหรือเปล่ามองไม่ชัดจะยืนยันได้ไงตอนนี้ภาพก็มาแล้วถึงเวลาแล้วที่เธอจะถอดผ้าคลุมหน้าให้เราตรวจได้ชัดวันนี้ผ้าคลุมนี้ฉันถอดไม่ได้ คุณหนูสั่งแล้ววันนี้ผ้าคลุมห้ามถอดแค่คนใช้อย่างกล้าขวางฉันนี่นายร้อนรนห้ามนักเพราะกลัวว่าถ้าฉันเปิดแทาแท้เธอพวกนายจะโดนเล่นงานใช่ไหมเฮ้เด็กไม่รู้ความคุณหนูนอนในสุสานมาร้อยปีวันที่เธอตื่นชมนี้รวมพลังอาฆาตผมเกรงว่าคุณไม่มีวาสนารองรับผลจากการเห็นชมนี้ ฉันพูดคิดว่าจะข uten, ะู่ใครภาคกลุ่มนี้วันนี้ฉันจะถอดให้ได้ฉันจะดูให้ชัดว่าเธอหน้ากลัวแค่ an, ไหนไรสาระจริงคุกเข่าตบปากถ้าทำอะไรฉันเราเคยเป็นนายบ่าวกันถ้าเธอสำนึกฉันอาจยกเว้นไม่ค่า ยังทำผิดและหวังให้ฉันยกเว้นอ๋อฉันรู้แล้วถ้าคิดว่าใช้วิธีต่ำๆมาขู่คนแล้วคิดว่าฉันจะถอยเหรอฉันไม่ถอยง่ายๆหรอกพอแล้วอย่าก่อเรื่องอีกฉันก่อเรื่องฉันยังไม่ตายเลยกลับรีบร้อนพาเธอเข้าขบ้านแล้วยังอ้างว่ามองหน้าไม่ได้อีกงั้นฉันจอดภากถุงนี้เองดูซิว่าเป็นหน้าแบบไหนที่ฉันไม่ควรมองตรงๆ ในเมื่อเธอหาเรื่องเองฉันก็ให้โอกาสเธอฉันอนุญาตให้ถอดได้หลังฉันตายหากมีผู้มีบุญคุณมาถึงคฤหาสอย่าได้เพาอว่ามาอย่าอย่าได้คิดใจคิดจะดูดูหน้าเดอกขาด ฮคำสั่งเสียที่คุณท่านยังพูดไม่ทันจบคงไม่ใช่ว่าจะได้ดูโฉมจริงของคุณหนูใช่ไหมอนุญาตงั้นเหรอชึ่งปากกล้าจริงเป็นแค่ผู้หญิงชูสแสนแง่เก่งจริงคิดว่าเมียหลวงอย่างฉันโง่เหรอแม่อย่าเลย แม่อย่าทอดเมื่อกี้แม่คุกเข่า,ขา้อนตบหน้าทั้งหมดที่พิสูจน์ว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาเร็งว่าเธอคงจะเป็นคนหนูจริงเยยวัดพูดหูกยิ่งไปกว่านั้นคำสั่งเสียของพ่อก่อนตายฉันรู้สึกว่าเกี่ยวกับเธออยู่เดี๋ยวนี้ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดพัวดนถึงตอนนี้ยังคิดว่าฉันโง่อ,อีกเหรอเธอตามมาแล้ว เยียบย่ำฐานะนายหญิงของฉันลงกับเพิ่นยังจะปกป้องเธอเพราะว่าดนทำแบบนี้ไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอถ้าพูดเพ้อจะอะไรทำตัวลึกลับไร้สาระวันนี้ฉันจะให้เธอรู้ว่าต่อนหน้าภรรยาตัวจริงอย่างฉันจะใช้เล่ห์กลจะลงเออยยางไงแม่จะถอษ กลุ่มนี้ฉันถอดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรที่ฉันรับไม่ไหวเลยใครก็ได้เอาใหญ่บ้าที่เป็นชู้ของดนนั่งออกไปตีให้ตายอะไรกันน่ะก็แค่สภาพอากาศเปลี่ยนแค่บังเอิญอยู่ดีๆททำไมจะู่ๆเสียงดังขนาดนี้พวกคุณได้ยินกันบ้างหรือเปล่านะ นี่มันเสียงสัตว์ <Huh? S 1> ฉันเหมือนได้ยินนี่คือสิ่งที่คุณท่านพูดเหมือนสว่ากรงกรอกบอ้าวอนายท่านคุณดูหน้าเธอเร็ว huh? Huh?